การศึกษาอบรมในหลักสูตรการบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูงหรือมศ นอกจากการเรียนรู้และการร่วมกิจกรรมก่อนจบการศึกษาอบรมจะต้องมีการจัดทำรายงานวิชาการส่วนบุคคลซึ่งในรุ่นมศสิบหกมีรายงานวิชาการส่วนบุคคลดีเด่นที่ได้รับการคัดเลือกจากคณาจารย์ได้แก่ผลงานวิชาการเรื่องแนวทางการพัฒนาคนคุณธรรมเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงในสังคมไทยอย่างยั่งยืนโดยดอกเตอร์เบญจวรรณสุจริตความเป็นมาของการวิจัยได้มีการสรุปประเด็นปัญหาสำคัญได้แก่การมุ่งสร้างสถานะความร่ำรวยด้วยช่องทางรายได้ที่ผิดกฎหมายทุจริตหรือฉ้อโกงอาชญากรรมการหลอกลวงทางไซเบอร์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์หรือดิจิทัลพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปสุขนิยมบริโภคนิยมการเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยและการขาดวินัยทางการเงินวัตถุประสงค์การวิจัยก็เพื่อศึกษาสภาพปัญหาด้านคุณธรรมจริยธรรมในสังคมไทยเพื่อวิเคราะห์แนวทางในการพัฒนาคนคุณธรรมในสังคมไทยและเพื่อกำหนดแนวทางการพัฒนาคนคุณธรรมในสังคมไทยระเบียบวิธีวิจัยที่ใช้คือการวิจัยเชิงเอกสารและสัมภาษณ์เชิงลึกวิเคราะห์สังเคราะห์นำเสนอข้อมูลเชิงพรรณนาสรุปผลการวิจัยศึกษาสภาพปัญหาด้านคุณธรรมจริยธรรมในสังคมไทยมาจากหลากหลายปัญหาทั้งวัตถุนิยมช่องว่างทางกฎหมายการยึดประโยชน์ส่วนตนความหลากหลายของช่วงวัยระบบการกำกับและการเปลี่ยนแปลงของโลกแนวทางการพัฒนาคนคุณธรรมในสังคมไทยแบ่งได้เป็นสามส่วนด้วยกันค่ะนั่นคือระดับปัจเจกบุคคลได้แก่การเสริมพลังบวกการสร้างภูมิคุ้มกันปลูกและปลุกจิตสำนึกยอมรับยกย่องคนที่ทำความดีส่วนระดับสังคมได้แก่การสร้างโรลโมเดลการค้นหาสาเหตุปรับระบบสภาพแวดล้อมพัฒนาค่านิยมวัฒนธรรมสุจริตและกลไกการให้คุณให้โทษระดับประเทศได้แก่แก้ไขโครงสร้างระบบโดยยึดหลักธรรมาภิบาลพัฒนาค่านิยมนักการเมืองการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดพัฒนาองค์ความรู้ด้านคุณธรรมสร้างการมีส่วนร่วมบูรณาการตัวชี้วัดด้านคุณธรรมพัฒนานวัตกรรมภาครัฐผ่านการให้รางวัลปรับเปลี่ยนค่านิยมในสังคมจัดทำคู่มือประมวลจริยธรรมและคุณธรรมจัดให้มีกิจกรรมที่ส่งเสริมด้านคุณธรรมจริยธรรมและจัดให้มีช่องทางในการสื่อสารสำหรับข้อเสนอแนะทั่วไปนั่นคือระดับปัจเจกบุคคลได้แก่สนับสนุนและส่งเสริมการพัฒนาทักษะและคุณลักษณะที่สำคัญในการสร้างคนคุณธรรมส่งเสริมคุณค่าของการยอมรับและยกย่องความดีซึ่งถือเป็นพื้นฐานสำคัญระดับสังคมได้แก่สนับสนุนการสร้างโรลโมเดลส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมที่เน้นการพัฒนาคุณธรรมและจริยธรรมในสังคมระดับประเทศได้แก่ปรับโครงสร้างและระบบการดำเนินงานของรัฐบาลส่งเสริมและสนับสนุนการปฏิรูประบบการศึกษากำหนดนโยบายและกฎหมายที่เข้มงวด ข้อเสนอแนะเชิงนโยบายได้แก่ การสนับสนุนโครงการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคนคุณธรรม สร้างระบบการประเมิน เชื่อมโยงกิจกรรม สร้างเครือข่ายและความร่วมมือ สร้างความตระหนักและการเชื่อมโยงกับนโยบายอื่น สนับสนุนการวิจัย สร้างชุมชนและแพลตฟอร์มออนไลน์ สำหรับหลักสูตรการบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูงหรือมส จัดขึ้นโดยมูลนิธิการจัดการเพื่อความมั่นคง มีท่านพลเอกจรัญกุลวณิชเป็นประธานมูลนิธิ เพื่อพัฒนาผู้บริหารระดับสูงให้มีองค์ความรู้ที่ทันสมัย ในองค์ประกอบความมั่นคงแห่งชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ